ซาก้าและอเล็กซ์ได้เจอกับชายที่ไม่คาดคิดว่าจะพบ Alan Wake เขาดูงุนงง สับสน การที่เขาได้เจออเล็กซ์เคซี่ตัวเป็นๆตัวละครจากนิยายของเขาเองทำให้อลันพูดไม่ออก เคซี่เองก็
Great.
อเล็กซ์จะนำอลันไปที่รถเพื่อจะไปสอบถามต่อที่ไบรท์ฟอลระหว่างนั้นซาก้าจะตรวจสอบพื้นที่ที่เหลือก่อน ระหว่างทางกลับไปที่รถมีเสียงดังขึ้นในป่า เครื่องส่งสัญญาณ FBC ดังขึ้น หากยังจำกันได้ใน AWE Control เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ หรืออาจจะไม่ใช่ มีเจ้าหน้าที่ FBC คนหนึ่งที่ดูแลในไซต์นี้อยู่ใน Cauldron Lake ในทะเลสาบคอร์ดอนติดตามต่อไปในตุลาคมนี้ใน Lake House ซาก้ากลับมาที่รถและเริ่มเดินทาง ระหว่างทางลูกสาวซาก้าได้โทรมาหา เล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กน้อยให้ซาก้าฟัง สามีของซาก้าบอกว่าจะดูแลเธอเองไม่ต้องห่วงดูแลลูกของเธอไบรท์ฟอร์ Alan Wake ในชุด American Nightmare กำลังนั่งกุมขมับระหว่างถูกสอบถามโดยซาก้าขณะที่อเล็กซ์ยืนจิบกาแฟอ๋อและอเล็กซ์เคซี่ชอบกาแฟซาก้าถามเกี่ยวกับกระดาษต้นฉบับ manuscript ถึงแม้ชื่อผู้เขียนจะถูกขีดออกแต่ยังพออ่านได้ว่า Alan Wake เวกขอเวลาคิดก่อนเพราะมันช่างสับสนไปหมดเพราะหายตัวไปตั้ง 13 ปีจะติดต่อใครตอนนี้ก็ไม่ได้เขากลัวอันตรายต่อคนรอบตัวที่สำคัญเขาได้ลืมว่าเกิดอะไรขึ้นเขามองไปที่แอ่งน้ำจนเขาจำขึ้นมาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
I remember. I remember.
อลันรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในห้องเตรียมตัวสำหรับรายการทอล์กโชว์เขาไม่รู้ตัวว่าเขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มาได้ยังไง เขาอยู่ที่ไหน ข้างหน้ามีทีวีถ่ายทอดสดพิธีกรกล่าวว่ามีแขกรับเชิญคือ Alan Wake เวกรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดให้เข้าไปใกล้ทีวี เขาเข้าไปอยู่ในรายการทีวี อลันสับสนมาก พิธีกรกล่าวถึงผลงานชิ้นใหม่ของเขา พิธีกรชื่อวอริโด มิสเตอร์ดอ
Initiation hits the shelves tomorrow.
อลันปฏิเสธว่าได้เขียนหนังสือเล่มนั้น พิธีกรกล่าวว่างั้นก็คงเป็นแฝดของคุณสินะแฝดร้ายกาจของคุณ เขาหมายถึงสแกรตพิธีกรกล่าวเกี่ยวกับหนังสือที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของ Alan Wake มาสอดคล้องมากนักเขียนที่ตกอยู่ในสถานที่มืดมิด มิสเตอร์ดอได้กล่าวถึงไอเดียของพล็อตที่ว่านักเขียนจะหาทางเขียนให้ตัวเองหนีออกมาจากในเมืองนิวยอร์กที่มีอเล็กซ์เคซี่โผล่มาในเรื่องด้วยอลันเห็นว่าสิ่งที่มิสเตอร์ดอพูดน่านำมาใช้เป็นไอเดีย แต่ก่อนจะทำอย่างนั้นมิสเตอร์ดอได้พูดถึงนิยาย The Return ของ Alan Wake ที่เขาพยายามเขียนมาตลอด
My entire career, man.
ก่อนที่ จะคุยต่อพิธีกรก็หายไปพร้อมกับไฟในห้อง
All this talk of meta-narratives.
ส่ง
I half expect them to disappear once this scene ends.
อลันพยายามหาทางออกจากสตูดิโอ ระหว่างทางก็พบกับห้องของวง Old Gods of Asgard แต่ดูเหมือนว่าอลันจะลืมไปว่าเคยรู้จักวงนี้ และห้องพักของพิธีกรมิสเตอร์ดอที่มีหนังสือที่คุ้นหน้าคุ้นตา อลันวิ่งไปเจอทางออก แต่ความมืดมิดก็ลากตัวเข้าไป เขาโผล่มาในห้องนักเขียนห้องจิตสำนึกของอลัน ในห้องนี้เขาสามารถเขียนเรื่องราวเพื่อส่งผลต่อโลกภายนอก เขาพยายามเขียนให้ตัวเองหนีออกไป แต่บางอย่างก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง เขาได้ลืมมันไป นั่นทำให้การหนีออกไปจากที่นี่ยากขึ้น อลันจึงต้องหาไอเดียเขียนเรื่องราวโลกมืดเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมัน อีกอย่างอลันได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของตัวเองไปแล้ว อลันกลับไปที่เครื่องพิมพ์ดีดแล้วเริ่มเขียนด้วยความหวังที่ว่าที่จะเปลี่ยนความเป็นจริงในโลกมืด โดยเขาเริ่มจากการกลับไปที่รายการทอล์กโชว์
I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show.
กลับมาที่ห้องเตรียมตัว ทีวีกำลังฉายอยู่ มิสเตอร์ดอได้กล่าวถึงว่ามีแขกรับเชิญพิเศษในครั้งนี้คืออเล็กเคซี่ แซมเลและ Alan wake จะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนังอิงจากนิยายของ Alan wake อลันตรงไปยังทีวีและเริ่มโผล่ไปในรายการ อลันงงอยู่แต่ก็ยังตีเนียนตามน้ำไป พิธีกรกล่าวถึงหนังอิงจากนิยายโดยมีแซมเลคแสดงเป็นอเล็กเคซี่ โดยมิสเตอร์ดอทำการพูดประมาณว่าอลันข้องใจอะไรเกี่ยวกับหนังไหม ซึ่งเป็นหนังที่อิงจากนิยายของเขา อลันบอกไปว่าไม่ข้องใจแต่อยากจะมีส่วนร่วมในการทำหนังมากกว่า
Wish I could have been more involved in.
และพิธีกรมิสเตอร์ดอได้เปิดตัวอย่างหนัง monologue คำพูดของอเล็กเคซี่พูดถึงเมืองและโคมไฟนางฟ้า เมืองที่ทรุดโทรมฝนที่ตกหนักหนังเกี่ยวกับการฆาตกรรมของอเล็กเคซี่ก่อนที่อลันจะได้ทำการรวบรวมหรือได้ถามอะไรข้อมูลเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไฟก็ดับ
Stop! What was that about a writer? About a lamp?
ห้องส่งมืดมิดอลันครั้งนี้ไม่ถูกความมืดดึงเมื่อพยายามจะออกไปจากห้องส่ง เขาโผล่มาในห้องครัวเจอกับฮาติเฮติ janitor จาก Control
Ah, Lorraine, there you are, Tom.
ที่แท้เขาก็แอบหนีงานจาก FBC มาอยู่ที่นี่เอง ฮาร์ตี้จะทักอลันว่าทอม ซึ่งย่อมาจากโทมัสเซน นักเขียนมือฉมังที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนก่อนเหตุการณ์ Alan Wake 1ฮาร์ตี้บอกว่าจะมีของให้แต่อยู่ในห้องใต้ดินพลางให้กุญแจอลัน อลันถามถึงวิธีหนีที่จะออกจากที่มืดโลกมืด แต่ฮาร์ตี้บอกประมาณว่าถ้าจะหนีก็ต้องหนีด้วยตัวเองประมาณนั้นนะอลันจึงมุ่งหน้าไปที่ห้องใต้ดินพลางคิดว่าฮาร์ตี้ ก็เป็นมิตรแถมร้องเพลงแทงโก้แทงโก้ใน Control ห้องใต้ดินระหว่างทางลงมามิสเตอร์ดอโผล่มาในทีวีอีกครั้ง กล่าวบทนำในโชว์ Night Spring
Night Springs.
อลันได้เจอโคมไฟเก่าในกล่องรองเท้า โคมไฟรูปนางฟ้า โคมไฟนี้สามารถดูแหล่งที่มาของแสงและเก็บไว้ใช้ต่อได้ หรือส่งต่อ พร้อมทั้งเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้ด้วย
Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed.
อลันใช้โคมไฟเพื่อเปิดทางไปต่อจนมาถึงห้องห้องหนึ่ง
The dark place wants to drown me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember. The clicker. The light switch. I lost it, but I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real and yet more real than anything. The danger and the horror real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral of the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map and the key and the compass that's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake.